ครับนี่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 ครับว้าว สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง DoToonKAK ครับ นี่ครับผมจะมาเล่น แบบนี้ครับเห็นไหมครับรถสวยไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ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 ว้าว นี่ครับนี่ครับผมจะซิ่งไปแล้วนะครับไหว เตะถังไปเลย เตะไปเลยโอ๊ยข้ามกำแพงไป โอ้ย เดี๋ยวรถหมุน ไม่นะ ไม่นะเขาไม่ได้ตั้งใจชนนะ ปื๊ดอะไรเนี่ย มา เฮ้ยรถนี่ว่ามาซิ่งกันนะ แป๊บนึงนะครับ เมื่อไหร่ผมจะได้ไปซิ่งกับ เอ้ย มาเลย นะลูกสาวนี่เพิ่งเห็น อะไร ไม่ เดี๋ยวรถติด รถติด